สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาทำออเด้งเนาะ ออเด้งของญี่ปุ่นเจ้า จะมีไข่ แครอท มันอาลู หรือว่ามันฝรั่งอะเจ้า ลูกชิ้นป๋าเนาะ ลูกชิ้นป๋าจะมีสองอย่าง คอนเยือกกุ เต้าหู้ จี้กั๊ว เต้าหู้นี่เปิ้นเอาทำต้มโดยเฉพาะเนาะ เต้าหู้ก้อนนี่เนาะ นี่ละเจ้า เป๋นไข่ เป๋นมันอาลู หรือว่ามันฝรั่งนี่ยังมีแหมอยู่เนาะ มันเอาใส่จานบ่หมด ก็เดี๋ยวก็เอาไปใส่ในหม้อเจ้า มาทำออเด้งญี่ปุ่นเจ้า เข้าอากาศเย็นแล้วเนาะ ทำออเด้งกิ๋นเจ้า มาปรุงน้ำก่อนเนาะ โชยุญี่ปุ่นเจ้า ใส่ไปเจ้า อันนี้คือโชยุญี่ปุ่นเนาะ ทำออเด้งต้องใส่เจ้า อันนี้คือหลักของเปิ้นเนาะ ผงปรุงรสเจ้า ถ้าเปิ้นต้มขายนะเจ้า เปิ้นจะใส่เพียงแต่โชยุอย่างเดียวเนาะ ร้านซุปเปอร์ แต่อันนี้เฮาต้มกิ๋นเจ้า เฮามาปรุงเอาลำๆ เจ้า ใส่ซีอิ๊วขาวไปนิดนึ่งก็ได้ ห้ามหื้อเค็มนะเจ้า ถ้าเค็มมันบ่อร่อย เจ้า เอามันอาลูลงเลยเนาะ ต้มรวมกั๋นเจ้า จะขออนุญาตเก็บลงก่อนเน่อ มันอาลูลงแล้วก็คอนเยือกกุเจ้า คอนเยือกกุมันจะเป๋นก้อนใหญ่ เฮาก็ซื้อมาหั่นเอาเนาะ เมืองไทยก็มีขายเจ้า คอนเยือกกุ แครอทเจ้า ก็ใส่รวมๆ ไปตวยกั๋นนี่แหละ ไข่เจ้า ไข่ซิมเนาะ นี่แหละเจ้า เปิ้นฮ้องว่าต้มออเด้ง ญี่ปุ่นหน้าหนาวเปิ้นจะต้มขายเนาะ เวลาเฮาไปซื้อตี้เปิ้นต้มขายเจ้า คอนยากุนี่ชิ้นนึ่งนะเจ้า ประมาณ 50 บาท ซื้อมาต้มเองเจ้า เต้าหู้เจ้า เต้าหู้นี่เปิ้นเอามาต้มโดยเฉพาะเนาะ เปิ้นจะเขียนบอกเจ้า มีรูปภาพตวยเนาะ อันนี้คือจี้กั๊วป๋าเจ้า เปิ้นทำด้วยป๋าเนาะ ถ้าเปิ้นทำขาย เปิ้นจะหั่นชิ้นใหญ่เจ้า แต่เฮาทำกิ๋นเนาะ ตัดชิ้นพอคำ ลูกชิ้นป๋าเจ้า มีสองอย่างเนาะ ลูกชิ้นป๋านี่ป้าดาวเอามาใส่อุด้งนะเจ้า เอามาต้มซุปก็ได้ ป้าดาวชอบกิ๋นคอนเยือกนี่นี่เจ้า เหมาะ เต๋มหม้อพอดี <laughs> กะจับเบ๊ะเจ้า เปิ้นฮ้องว่าต้มออเด้งของญี่ปุ่น เปิ้นต้มขายนะเจ้า ร้านค้านะ เปิ้นจะใส่เพียงอันโชยุญี่ปุ่นนั่นนะเจ้า แต่คนก็ซื้อกิ๋นอยู่เนาะ ต้มมาจ๋นมันอะลูสุก ใจ๊ได้เจ้า เอาจ๋นมันฝรั่งสุกเนาะ ถ้าอากาศหนาวๆ เย็นๆ นะเจ้า จะต้มทิ้งไว้กำหม้อกำหม้อ ใผอยากก็มาตักเอาเจ้า เลือกเอาจะเอามาหยัง เฮาตัดเรียบร้อยแล้ว เอาอันนั้นสองชิ้น สองชิ้น สองชิ้น จะเอากับข้าวก็ได้ หรือว่าจะกิ๋นแบบนี้ก็ได้เจ้า แล้วแต่ ป้าดาวต้มหม้อใหญ่นี่นะเจ้า ได้ 2 วันนะนี่ จ๋นว่าป้าดาวนี่จะตักเอาไปกิ๋นเล่น <coughs> บ้านเฮาถ้าหาจี้กัวปะปะ หาลูกชิ้นป๋าแบบนี้ปะปะ ก็ซื้อลูกชิ้นป๋าบ้านเฮาเจ้า ลูกชิ้นกลมๆ ตี้เปิ้นเอาใส่ก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ มีมันฝรั่งเหีย มีแครอทเหีย ใส่ไดก่อนเหีย นี่ไดก่อนป้าดาวยังบ่ใส่เตื้อเนาะ เดี๋ยวรอสักกำก่อนเจ้า ทีนี้เอาไดก่อนลงเลยเจ้า โอ้ เครื่องในหม้อนี่นะเจ้ายังบ่ครบ ถ้าจะใส่ครบๆ นะยังหลายอย่างเจ้า ซื้อมาต้มมาทำกั๋นดูเนาะ ไดก่อนถ้าใผชอบแบบบ่ใค่เปื่อยเอาใส่ทีหลังเจ้า ถ้าใผชอบนิ่มๆ ก็เอาใส่ก่อนเนาะ เพราะไดก่อนนี่ มันกิ๋นสดกิ๋นดิบได้เจ้า <coughs> มันนี่สุกแล้วเจ้า เดี๋ยวทำเสร็จแล้วนะเจ้า ป้าดาวจะทิ้งหื้ออุ่นๆ เพียงสักจุลุมจุลุมเนี่ยเจ้า กิ๋นฮ้อนๆ กิ๋นบ่ได้หรอกเนาะ ทีนี้ก็กิ๋นเลยเจ้า มา นี่แหละเปิ้นฮ้องว่าต้มออเด้งของญี่ปุ่นเนาะ <coughs> พอละเจ้า สุกละ ต้มออเด้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ลำลำ ทำกั๋นดูเนาะ จะไปหื้อน้ำซุปเค็มนะเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ